เขาอ้างว่า BM เนี่ยเหมือนกับไปต่อว่ารถซึ่งกำลังส่งน้ำแข็งประมาณว่าไอ้คนจน มันก็เลยกลายเป็นข่าวความรู้สึกในทำนองว่าเฮ้ยมีเงินแล้วไปเหยียดเขาหรือเปล่าภาพมันเป็นยังไง
อืม ค่ะ ภาพเดี๋ยวจะเห็นนะคะ อยู่หน้าร้านรถขายน้ำแข็งค่ะ รถเอาน้ำแข็งมาส่งเนี่ยเขาจอดอยู่ในช่องจอด ปรากฏว่า BM จะเข้าไป ปรากฏเข้าไม่ได้ในจังหวะที่เข้าแล้วจะถอยออกเนี่ยก็เริ่มเถียงกัน
แล้วไงจนแล้วไงวะก็มึงจนไงแล้วไงอะ มึงมาดิมึงลงมาดิ ลงไป พ่อมึงอะไรวะ ไอ้คนจน แล้วไงจนแล้วไงวะก็มึงจนไงแล้วไงอะ มึงมาดิมึงลงมาดิ ลงไป
เห็นนะครับนี่คือครัวลุงมันซีฟู้ดที่ชะอำเป็นภาพบันทึกเอาไว้วันแรงงานเลย
ค่ะ พุธ อืม ค่ะ
คืออย่างนี้ BM เนี่ยเข้าใจว่าจะมากินร้านซีฟู้ดแต่ปรากฏแกเข้าไม่ได้แล้วหน้ารถ
จะมากินข้าว อืม
BM จริงมันมีรถลูกค้าจอดอยู่เข้าใจว่า
อืม
BM โมโหฮะคือจะพยายามขอให้รถน้ำถอยซึ่งเห็นไหมฮะเห็นรถคันเก๋งคันสีดำขวามือไหม
อืม
คือ BM เนี่ยจะเข้าไม่ได้เพราะมันมีรถลูกค้าอยู่ประเด็นคือร้านเนี่ยก็มาขอร้อง
ค่ะ
BM บอกว่า BM ช่วยถอยหน่อยได้ไหมเดี๋ยวให้รถน้ำเขาถอยออกไปก่อนถ้ารถน้ำขวามือสุดที่คุณผู้ชมเห็นมุมจอเนี่ยเขาถอยพี่เข้ามาจอดได้ปรากฏ
อืม
BM ก็โต้บอกผมเป็นลูกค้าทำไมผมต้องถอยก่อนเห็นไหมฮะแล้วหลังจากนั้นรถน้ำเนี่ยเขาลงมา BM ก็เลยฝากด่าไอ้คนจน เปิดเสียงอีกรอบหนึ่งนี่ฮะ
พ่อมึงอะไรวะ ไอ้คนจน แล้วไงจนแล้วไงวะก็มึงจนไงแล้วไงอะ
คุณผู้ชมฮะ คือเหตุการณ์นี้หลายคนถึงได้บอกเนี่ยนะฮะขับรถคันเป็นล้านจำได้ใช่ไหมมันจะมีวรรคหนึ่งไม่ได้พูดไม่เพราะนะไปเปิดดู คำคมก็ได้หลวงพี่กาโตะไม่ต้องบอกนะฮะอันเนี้ยหลวงพี่โซเชียลบอกได้เลยขับรถคันเป็นล้านสันดานสองสลึง
อืม
คืออันนี้คนพูดนะไม่ได้ผมพูดนะล่าสุดหลายคนบอกเฮ้ยคุณเกินไปหรือเปล่าไปด่าเขาขนาดนี้แล้วไม่ได้กินด้วยนะฮะไปด่าเขาไอ้คนจน
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ออกไป
ล่าสุดวันนี้เราเดินทางไปที่ร้านไปเจอกับลูกชายเจ้าของร้านฮะคุณจตุพลเปิดใจกับทางอมรินทร์ทีวีออกเป็นไปตามภาพเลยนี่ฮะคือเขาพูดดีนะฮะว่าพี่ BM ถอยก่อนเดี๋ยวรถน้ำจะถอยออกไปให้ เจ้าของร้านยกมือไหว้ด้วยนะฮะเพราะยังไงก็ลูกค้าแต่ปรากฏ
อืม
BM ไม่ถอยบอกผมมากินทำไมผมต้องถอยคุณด้วย อยู่ๆแกก็สะทบด่าเลยฮะไอ้คนจนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกเลยว่าเฮ้ยทำไมคุณใช้คำหยาบคายเสียความรู้สึกมากจะรวยจะจนมันก็คนเหมือนกันเปิดร้านมา10 ปีไม่เคยเจอมนุษย์แบบนี้มาก่อนนะฮะแล้วร้านเนี่ยคือตอนแรกจะให้พี่ BM ก็ถอยยกมือขอแต่เขาก็ไม่ถอยจนเขาไม่กินฮะแล้วเขาก็เลยด่าคนส่งน้ำแข็งลองฟังเสียงลูกชายเจ้าของร้านดูหน่อยฮะ
ส่งน้ำแข็งจอดอยู่ตรงนี้แหละ เขาทำล้มกลุ่มแข่งของเขาอะ แล้วก็มีรถลูกค้าเนี่ยทานเสร็จแล้วเนี่ยกำลังจะออกแต่เขาเนี่ย มาขวางทางไว้ มาขวางทางอยู่ แล้วก็พนักงานก็ยกเดินมายกมือไหว้บอกว่าพี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตถอยรถให้หน่อยเดี๋ยวให้รถออกไปก่อนเขาว่า แล้วทำไมผมต้องถอยผมก็ลูกค้าเหมือนกัน ก็ประมาณนั้นแล้วลูกค้าลูกน้องผมก็เดินกลับไปเลย เดินกลับไปพอเจ้าข้างเขาไม่พอใจเขาเดินหน้ามาต่อว่าทางร้านต่อว่ารถแข็ง ด่าเสียหายแล้วก็ชูนิ้วกลาง ของรัฐนะแล้วก็วิ่งหนีขับรถหนีไปเลย
อ๋อตามคลิปเนี่ยนะ
ตามคลิปประมาณนี้ฮะก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่นะฮะถ้าคุณ จะไม่ฐานก็ไม่เป็นไร คนเหมือนกันนะคนจนคนรวยคนเหมือนกันนะไม่สมควรที่จะทำอย่างนั้น
เปิดร้านมาก็นานแล้ว
ครับเป็น10 ปีครับ10 กว่าปีแล้วไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอแบบนี้เลย
ครับเพราะว่าน้องทางร้านก็บริการอย่างดียกมือไหว้ด้วย ถ้ามีความรับผิดชอบ
นี่เพราะฉะนั้นทางเจ้าของร้านยืนยันนะครับว่าไม่มีใครไปด่าพี่ BM ก่อนแต่เหมือนกับว่าพี่ BM ไม่ยอมถอยอาจจะได้หิวด้วยแหละคุณผู้ชมฮะขับป้ายแดงมาด้วยใช่ไหม
ป้ายแดงป้ายแดง
นี่ฮะอ่ะเพราะฉะนั้นขับรถคันเป็นล้านเนี่ยนะฮะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยครับ